คนวันศุกร์ก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าคนดวงดี ช่วงนี้คนวันศุกร์มีความฝัน มีนิมิตอะไรบางอย่าง พบเจอครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในฝันในนิมิต เขาว่าจะได้โชคนะคะ จะมีข่าวดีค่ะ หรือไปไหว้พระทำบุญได้มีโอกาสไปไหว้บูชาองค์พญานาคนะคะ ตามสายพญานาคของคุณ เป็นสถานที่มีมนต์ขลังนะคะ มีความลี้ลับนะ เป็นสถานที่ที่สัปปายะเงียบสงบนะคะนะทำบุญแล้วอย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณด้วยนะคะนะมีโอกาสได้เป็นอภิมหาเศรษฐีนะ ใครที่อยากเป็นอภิมหาเศรษฐีก็ให้พิมพ์คำว่าอภิมหาเศรษฐีก็ได้นะคะนะพิมพ์เพื่อความเป็นสิริมงคล พิมพ์เพื่อเป็นกำลังใจนะไม่ได้ให้โลภนะคะ ทุกอย่างเนี่ยที่มันเข้ามาถือว่าเป็นโอกาสนะแต่รวยไวรวยเร็วแล้วไปเบียดเบียนคนอื่นนะคะผิดศีลธรรมผิดกฎหมายแบบนี้สุดท้ายนะคะ ชีวิตเนี่ยมันจะเจอในจุดที่ว่าสูงสุดคืนสู่สามัญบางคนนี่เข้าคุกเข้าตารางตามข่าวนะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังตั้งใจทำมาหากินนะคะ อยากมีโชคต้องทำทานนะคะนะ ความสามารถหลากหลายอย่างของคุณนะคะ บางคนเนี่ยมีอาชีพหลักนะคะ แล้วก็ยังรู้สึกกล้ากลัวนะ บางคนแบบเราอยากทำเบเกอรี่นะ เราอยากฝึกอาชีพช่างนะ แต่เรายังกลัวนะคะ เสียงคนนินทาว่าอะไร เรียนจบมาสูงทำไมมา ขายอาหาร ตามสั่งทำไมต้องมายืนขายของในตลาดนัดอย่าไปสนใจนะคะ ยุคนี้แล้วความคิดหลายคนเขาเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ไม่ว่าเรียนจบสูงหรือเรียนไม่จบนะ ทุกคนสามารถรวยได้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ อย่าไปอายทำกินนะคะ เราไม่ได้แบมือขอเงินใครนะคะนะ ให้ดึงนะคะความสามารถที่หลากหลายของตัวเองขึ้นมา ใครที่มี plan อยากไปเรียนอยากจะลงมือทำอะไรลงมือทำได้เลยค่ะนะคะในช่วงนี้นะจะได้เป็นเศรษฐีแล้ว ส่วนใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอยากเพิ่มเงินเดือนนะคะอยากมีเงินเดือนที่มากขึ้นนะคะหมอบอกในช่วงต้นนะว่าใครอยาก มีเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นนะมีโชคมีลาภนะคะให้ทำทาน ทำทานในที่นี้นะก็คือการให้ทานไม่ว่าจะเป็นการทำสังฆทาน การแจกข้าวนะแจกข้าวให้กับคนยากไร้การทำโรงทานนะคะการให้ทานด้วยปัจจัยสร้างโรงพยาบาลนะ หลากหลายค่ะให้ทานด้วยการให้ชีวิตก็ได้แล้วแต่จริตของคุณแต่แนะนำให้ทำหลายๆอย่างทำมากน้อยตามกำลังอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนอย่าบ้าบุญนะอย่าบ้าบุญว่าเขาทำเยอะฉันต้องทำเยอะตามหรือว่าทำเอาได้หน้าแบบนี้นะคะนะให้ทำตามกำลังแต่ทำด้วยใจที่มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำจริงๆไม่ได้ถูกบังคับให้ทำนะ ต้องทำด้วยใจอยากทำด้วยความเมตตาเขาเห็นเขาคนแก่ๆนะขายของเราก็ ขายพวงกุญแจช่วยเขาซื้ออันละ20 30อย่างเงี้ยนะทำแค่นี้ก็ได้บุญเช่นเดียวกันค่ะ